ปิดตัวแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบใหม่ที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ไกลขึ้นอีกถึง 80% ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตการพัฒนาของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งล่าสุดทาง Factorial ก็ได้เปิดตัวแบตเตอรี่ Solstice ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบ Solid State ที่จะมาปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยสมรรถนะ และความยั่งยืนของรถยนต์ไฟฟ้าเจเนอเรชันถัดไป โดยพัฒนาความหนาแน่นของพลังงานได้ถึง 450 วัตต์อาวต่อกิโลกรัม และผสานกับการออกแบบแคโทดแห้งชนิดใหม่ เพื่อการผลิตที่มีประสิทธิภาพและสร้างความยั่งยืนได้มากขึ้น จากการพัฒนาแพลตฟอร์ม FEST หรือ Factorial Electrolyte System Technology สำหรับแบตเตอรี่แบบ Solid State ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Factorial ซึ่งแบตเตอรี่ Solstice นี้นะครับ ก็ได้พัฒนาร่วมกับทาง Mercedes-BENZ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นร่วมกันสร้างสรรค์ พัฒนานวัตกรรมแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง และเทคโนโลยีนี้นะครับ จะถูกเสนอผ่านทาง OEM ก่อนสิ้นทศวรรษนี้ และด้วยความที่ความหนาแน่นของพลังงาน แบตเตอรี่รูปแบบใหม่ สูงถึง 450 วัตต์ต่อกิโลกรัม ทำให้สามารถขยายระยะทางของรถยนต์ไฟฟ้า EV ได้ถึง 80% พร้อมทั้งลดน้ำหนักของรถ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของรถได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้นะครับ ระบบอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นแบบ All Solid State ของ Factorial ได้แก้ปัญหาด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับการออกแบบอิเล็กโทรไลต์ชนิดเหลวที่ติดไฟและระเหยตัวได้ง่ายกว่า โดยได้กำหนดเป้าหมายระดับความปลอดภัย EU CAR ไว้ที่ระดับ 2 และรักษาเสถียรภาพไว้ที่อุณหภูมิการใช้งานได้สูงกว่า 90 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีศักยภาพที่จะลดความต้องการในระบบหล่อเย็นสำหรับชุดแบตเตอรี่แพ็คทำให้เป็นการลดต้นทุนโดยรวมของรถยนต์ไฟฟ้า อีกทั้งยังเพิ่มความยั่งยืนด้วยกระบวนการเคลือบแห้งรูปแบบใหม่ทำให้ Solstice ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวทำละลายที่เป็นสารอันตรายและขจัดขั้นตอนที่ใช้พลังงานมาก เหมือนกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และผลพลอยได้นั่นก็คือการช่วยลดต้นทุนในการผลิตพร้อมลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับแบตเตอรี่ของ Factorial รูปแบบใหม่นี้นะครับ ทาง Factorial ได้ส่งมอบให้กับ Mercedes-BENZ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการใช้งานแบตเตอรี่ และปูทางให้กับ Solstice และรถยนต์ไฟฟ้าเจเนอเรชันถัดไป โดย Mercedes-BENZ ได้ร่วมทำข้อตกลงในการพัฒนากับ Factorial ตั้งแต่ปี 2021 นำไปสู่การลงทุนถึง 200 ล้านดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็ประมาณ 6,700 ล้านบาท ในปี 2022 และแบตเตอรี่โซสติสนี้นะครับ จะช่วยพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าไปสู่กำหนดมาตรฐานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะทางต้นทุนและสมรรถนะ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.